แล้วน้ำไหนได้แล้ว
น้ำไม่น้ำอ่ะ
มีเหรอ
น้ำหมาเดี๋ยวรอลูกชายมา เดี๋ยวรอรอลูกชาย
อืมจอดปุ๋ย เขาอุดน้ำกันวันเนี้ย
อุดน้ำกันนะ
อืม
เดี๋ยวก็จะไป เอ๊ะผมมันยุคนู้นอ่ะ น้ำน้ำเจ็ดร้อยกว่าคะแนน
ไม่ไม่ใช่น้ำกั้นคลองเนี่ย
อ๋อ
กั้นแม่น้ำครับ
ทำไมต้องกั้นด้วย
กั้นแม่น้ำไว้เพราะน้ำมันจะไม่ชะลอความเร็วของน้ำไว้เพื่อจะไว้ทำยาสูบครับ ไม่งั้นน้ำมันก็จะไม่มีเพราะตอนนี้เครื่องเริ่มติดกัน
อืม
แล้วก็น้ำก็ไม่พอใช้ ถ้าเราไม่กักเอาไว้น้ำก็ไหลไปถ้ายังซ้ายกับพอตะข้อเปิดก็ไม่มีทางนี้ก็ไม่มีน้ำเพราะเขื่อนยางมันเสียอยู่แล้ว
อืม อืม
มันยังไม่ได้ซ่อมแซม
แล้ว พื้นที่ที่มันเดือดร้อนตอนเนี้ยประมาณ
ก็หลายตำบลครับตั้งแต่ตำบลทับผึ้งวังใหญ่วังทอง
อืม
บ้านนาวัดเกาะทางนั้นนะ จนถึง เพราะด้านหน้าก็มีคลองกระจงเขาก็มีเขื่อนของเขาอยู่แล้ว
ถ้ากั้นแล้วอ่ะมันจะอยู่ได้ประมาณกี่เดือน
ครับ ก็อยู่ที่น้ำต้นน้ำด้วยครับถ้าหาดสะพานจันทร์โรยมา
อืม
ก็อยู่ประมาณสักเดือนนะครับถ้าใช้กันจริงๆก็เดือนนึงก็แห้งครับ
พอไหม
ถ้าหาดสะพานจันทร์ไม่มา ถ้า หาดสะพานจันทร์เนี่ยเขาก็จะโรยมาให้เราเราก็จะชะลอความเร็วของน้ำไว้
อืม
ถ้าเกิดไปอยู่ถึงสุโขทัยแล้วยางซ้ายเนี่ยน้ำก็ไม่ทางหน้าหน้าเนี่ยก็ไม่มีน้ำใช้ครับตอนนี้ก็ชะลอแต่ถ้าทางท้ายหมดก็จะได้ปล่อยน้ำทางนี้ก็โรยไปได้ ครับเพื่อจะรอความเร็วจากหาดสะพานจันทร์
แล้วงบประมาณที่มาทำเนี่ย
ก็ตอนนี้แต่ละสถานีก็เรียรายกัน ก็ใครที่ว่าพอจะมีตังก็คนละห้าพันสถานีห้าพันแต่คนที่เครื่องเล็กแล้วก็สมาชิกน้อยก็สามพันสองพัน
อื
แล้วแต่จะช่วยกันครับ
ม เอามาจ้างแมคโครมาซื้อกระสอบทราย
ครับ ครับ ครับ